ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้หมอลำเดชะน้อย มา เด่นมาเที่ยวก็เลยมาพ้อต้นหวาน นี่มาพ้อต้นหวานกำลังงามพี่น้อง มาพ้อเจ้าของเพิ่นพร้อม อันครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนั้นพี่ชื่อจังไดน้อนี่น้อ
บุญหลายสมแสนค่ะ
บุญหลายสมแสนอยู่ไสน้อครับนี่
อยู่โนนสำราญ
บันโอบันอยู่ซั่งบ้านโนนสำราญเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ตำบล
ตำบลหยาป้อง
อำเภอเมืองเนาะ
อำเภอเมือง
ครับผม
จ้ะ
อันนี้อันพี่อันเป็นเจ้าของหวานเอามาปลูกดนนะบ่พี่นี่
อันโดนแล้ว4-5 ปีแล้ว
ได้4-5 ปีแล้ว
จ้ะ
โอ้เดี๋ยวขอนั่งชม
จ้ะ
ดิ จักหน่อยเนาะครับเนาะ
จ้ะ
อันนั้นพี่ครับนี่เขาเอิ่นหวานหยังกว่าครับนี่
ไอ้พัดนางชีพัดสิ่งไม่ดี ออกไป
โอ้พัดนางชี
จ้ะพัดนางชี
ที่ว่าเพิ่นว่าพัดสิ่งที่บ่ดีออกไปเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
เฮารับแต่สิ่งที่เป็นมงคล
จ้ะ
โอ้นี่ครับพี่น้องครับ
อืม
หมอลำเดชะน้อยดอกกำลังงามพี่น้อง เพิ่นกำลังจะมีโชค
จ้ะสาธุให้มีสุข
สง สัยว่างวดจะมานี่เฮงๆปังๆบ่
สาธุสาธุ
พี่น้องครับนี่ครับ
นี่สาลิกานินทองก็ออก หน่วยได้นี่
มีสาลิกาลิ้นทองอีกเดี๋ยวจังคุยกันเรื่องสาลิกาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้ขอคุยกันกับ พัดนางชีก่อน เดี๋ยวผม จะเอามาให้พี่น้องเบิ่งสาลิกาลิ้นทองเป็นแนวใด คลิปนี้เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งสรรพคุณของหวานเฮาซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมีสาลิกาลิ้นทองพร้อม ว่าต้นจะเป็นแบบใด อัน พี่ครับอันหวานตัวนี้นี่เพิ่นมีสรรพคุณแนวใดบ่ครับพี่นี่
ได้ยินแต่ว่าอัน รักษาอันปีกมดลูกอันอักเสบจังซี่นะเวลาปวด้ท้องปวดหยังนั่นนะ
โอ อันนั้นพวกที่อันเพิ่นปีกมดลูกอักเสบ
จ้ะ
มักสิเจ็บท้องน้อยจ่อยๆจ้องใส่แอว
จ้ะ
โอ้เพิ่นมีสรรพคุณไปทางนั้น
จ้ะ
โอ้ยคันมาฮอดมาถึงจังซี่นี่หมอลำเดชาก็สิขอแบ่งมาปลูกจักต้นแล้วคันสิแนวนี่พี่น้องเอ้ย
ได้เลย
โอ้ยขอบคุณหลายๆ
อืม
อันหมอลำเดชาน้อยมาพ้อพี่น้องเจแม่นจบเจแม่นงาม เนาะครับเนาะเป็นหวานนางชีเพิ่นเอิ้นหวานนางชี
จ้ะ พัดนางชี
พัดสิ่งที่บ่ดีบ่งามออกจากครอบครัวเฮือนซ่านคานสอดนั่นเพิ่นให้หมอลำเดชาน้อยมาแล้วพี่น้อง ได้เทิงหากได้เทิงต้นบาทนี่หมอลำเดชาจะนำไปปลูก เนาะพี่น้องเนาะ อันโอ้ยเพิ่นให้มาอีก2ต้นพี่น้องเป็นคู่เลยบาทนี่ เขาขออวยพรให้เพิ่นโศกๆมันๆดอกกำลังงาม ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภเนาะครับเนาะผู้ชมครับหมอลำเดชาน้อยก็ขอให้มีโชคมีลาภเนาะพี่น้องเนาะให้อยู่ดีมีแห้งคำคูณเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้หมอลำเดชาน้อยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่ครับ
สาธุ สวัสดีค่ะ